สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ aksononlearn สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูออฟฟี่นะครับ ให้นักเรียนทุกคนนะครับ หยิบหนังสือภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาชั้นป .หก ขึ้นมาเรียนควบคู่กับคุณครูออฟฟี่ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราจะอยู่ในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม ถ้อยคำและสำนวนอ่าสำนวนสุภาษิตและก็คำพังเพย เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่าสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยเนี่ยมีความหมายที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ สำนวนเนี่ยคือหมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านานแล้วอ่าเป็นถ้อยคำแหละที่ข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมา มีความหมายไม่ตรงตัว หรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่ในเชิงที่มีการเปรียบเทียบ เดี๋ยวเราค่อยไปดูในตัวอย่างนะครับ ซึ่งสำนวนหมายรวมถึงคำพังเพยด้วย หมายถึงสุภาษิตด้วย สำนวนตัวอย่างอย่างเช่น กระต่ายตื่นตูมอ่ะในสีน้ำเงินหรือสีฟ้าเนี่ยจะเป็นสำนวน แล้วก็ประเภทว่ามันเป็นคำพังเพยหรือเป็นสุภาษิต แล้วก็สีส้มนี่คือความหมาย ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นสำนวนก็จะเป็นเรื่องของของ ไม่ว่าจะเป็นสำนวนอาจจะเป็นทั้งคำพังเพยก็ได้หรือเป็นสุภาษิตก็ได้ เรามาดูอันแรกก่อน กระต่ายตื่นตูม กระต่ายตื่นตูมในที่นี้เป็นคำพังเพย เป็นอาการที่ตื่นตกใจง่ายโดยไม่ทันสำรวจสำรวมให้ถ่องแท้ก่อนใช่ไหมอย่างเช่นเราจะเจอในการนิทานที่เอาไว้สอนเราสอนใจเราเราเรียกว่านิทานอีสปใช่ไหมก็จะมีเรื่องของกระต่ายตื่นตูมขว้างงูไม่พ้นคอทำอะไรแล้วผลร้ายกลับมาสู่ตัวเอง เราเรียกว่าขว้างงูไม่พ้นคอ ขี่ช้างจับตั๊กแตน ลงทุนมากแต่ได้ผลนิดเดียว น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอ่าการพึ่งพาอาศัยกัน เราจะเห็นได้ว่านักเรียนทุกคน เราจะเห็นได้ว่าทุกอย่างเวลาเจอข้อสอบบางทีอาจจะให้สำนวนมา แล้วคงไม่ได้ถามหรอกว่าเป็นคำพังเพยหรือเป็นสุภาษิต แต่อาจจะถามเกี่ยวกับว่าสำนวนนี้ตรงกับความหมายใด หรือจากบทความนี้ตรงกับเรื่องใด ลูกไก่ในกำมือ <laughs> เป็นเหมือนลูกไก่ใช่ไหมในกำมือจะบีบก็ตายจะคายก็รอดใช่ไหมผู้ที่ตกอยู่ในอำนาจ ผู้ที่ไม่มีทางต่อสู้ก็เหมือนลูกไก่ในกำมือ หมองูตายเพราะงูอ่านักเรียนเคยได้ยินไหมผู้ที่ชำนาญในการเอางูเห่ามาเลี้ยง เป็นอาชีพก็อาจจะถูกงูเห่ากัดตายได้เขาก็จะมาเปรียบเทียบว่าอย่าประมาทโดยปริยายก็คืออาจตายได้ความประมาทอาจจะทำให้เราแบบเออเสียทีเสียท่าเหมือนกับความรู้ของเราที่ได้มาอาจจะเสียเรื่องความรู้นั้น อ้อยเข้าปากช้าง สิ่งหรือประโยชน์ที่ตกอยู่ในมือแล้วไม่ยอมคืนไม่ไม่ไม่ยอมคืนมาหรืออาจจะไม่ได้ ย้อนกลับคืนมาแล้วมันเหลือเป็นอ้อยเข้าปากช้าง สิ่งที่ครูออฟฟี่อยากจะเพิ่มเติมให้คือตรงนี้ในหนังสือของอักษรบอกไว้ว่า อักษรย่อที่อยู่หน้าความหมายเป็นอักษรย่อที่บอกชนิดของสำนวนเช่นนอคือคำนามเราเรียนเรื่องคำนามไปแล้วใช่ไหมอย่างเช่นอันนี้คือคำนามหมองูตายเพราะงูแบบนี้ อ้อยเข้าปากช้าง ก็คือกริยาวอคือคำวิเศษหมายความว่าสำนวนนี้สามารถไปเป็นกริยาในประโยคก็ได้สำนวนนี้ไปเป็นคำนามในประโยคก็ได้หรือสำนวนนี้ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปเป็นคำขยายหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำวิเศษ กำแพงมีหูประตูมีตา เป็นการสอนลักษณะ สุภาษิตคือเอาไว้สอนใจ อ่าแล้วถามว่าแล้วสำนวนเอาไว้สอนได้ไหมเอาไว้สอนก็ได้แต่ส่วนใหญ่สำนวนจะเอาไว้เปรียบเทียบมากกว่านะพังคำพังเพยอ่ะจะเอาไว้เปรียบเทียบมากกว่าแต่ถ้าสุภาษิตจะเอาไว้สอนเลยว่าการที่จะพูดหรือทำอะไรให้ระมัดระวังแม้จะเป็นความลับเพียงไรก็อาจจะมีคนร่วงรู้ได้ เข้าเมืองตาหลิ่ว ต้องหลิ่วตาตาม ประพฤติให้เหมาะกับกาลเทศะแค่นั้นเอง คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อบางคนถามว่า <laughs> คืออะไรคบคนต้องคบคนหน้าตาดีเหรอหรือซื้อผ้าต้องต้องยังไงเหรอดูอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าคบใครให้พิจารณาถึงนิสัยใจคอเสียก่อนเช่นเดียวกับจะซื้อผ้าก็ต้องพิจารณาให้ดี คบคนให้ดูหน้าซื้อผ้าให้ดูเนื้อ น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือนะแน่นอนถ้าเราจินตนาการก็คือเป็นการสอนเราเลยได้เลยว่าน้ำที่มันไหลเชี่ยวอย่าขวางเรือหรืออย่าเอาเรือไปขวางก็คืออย่าไปขัดขวางผู้ที่มีอำนาจหรือเป็นคนพูดเชิงแบบเตือนสติอ่ะเออเราอาจจะเตือนสติว่าอย่าไปพูดจากับคนที่เขามีอำนาจหรือเป็นคนที่แบบบ้าอำนาจอย่างนี้ พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง หลายคนเคยได้ยินสำนวนนี้ได้ยินสุภาษิตนี้แต่แปลว่าอะไร พูดไปสองไพเบี้ยพูดไปไม่มีประโยชน์เนี่ยเหมือนกับพูดไปอ่ะสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองนิ่งดีกว่านิ่งเนี่ยยังได้เป็นตำลึงตำลึงทองไม่ได้แปลว่าต้นไม้นะตำลึงทองที่นี่หมายถึง เงินในโบราณ นิ่งเถอะพูดไปก็เหมือนแบบได้เป็นแค่สองไพเบี้ยแค่นั้นเองเป็นแบบเบี้ยเบี้ยเหล็กๆอ่ะเออแต่ถ้าเกิดตำลึงนี่คือสี่สลึงใช่ไหมเออหนึ่งตำลึงอะไรอย่างเงี้ย แพ้เป็นพระชนะเป็นมารการยอมแพ้ทำให้เรื่องสงบ การไม่ยอมแพ้ทำให้เรื่องไม่สงบ หันหน้าเข้าหากันเป็นไมตรีกันมาปรึกษากัน รักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อ อันนี้เป็นสุภาษิตใช่ไหมสอนเกี่ยวกับคู่ครองว่า รักจะอยู่ด้วยกันนานๆนะให้ตัดความคิดอาฆาตพยาบาทออกไป อาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนหรือมิตรภาพก็ได้ รักจะอยู่กันสั้นๆให้คิดอาฆาตพยาบาทเลยยักบาวยาวให้บั่น ให้บั่น รักสั้นให้ให้ต่อต่อไปต่อเติมต่อความคิดต่อ ไฟเข้าไปเนี่ยเออ เอาน้ำเย็นเข้ารูปใช้คำพูดอ่อนโยนหวานล้อม จะเห็นได้ว่าสุภาษิตเป็นถ้อยคำหรือข้อความที่ทำไมครับนักเรียนกล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้วมีความหมายเป็นคติสอนใจส่วนคำพังเพยเป็นถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแต่เป็นกลางๆไม่ได้สอนอะไรหรือเป็นการเปรียบเทียบหรือตีความเข้าเรื่องต่างๆสรุปนะครับสุภาษิตกล่าวเชิงสั่งสอนให้ปฏิบัติตามโดยเป็นคำสั่งที่มันยกจิตใจหรือที่ดีแต่คำพังเพยกล่าวเชิงเปรียบเทียบสุภาษิตสั่งสอนคำพังเพยเปรียบเทียบ โดยการแปลความหมายหรือตีความให้เข้ากับเนื้อเรื่อง ตัวอย่างการใช้สุภาษิตและคำพังเพยเช่นบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น รู้จักผ่อนปลนเข้าหากันมิให้กระทบกระเทือนใจกันรู้จักถนอมน้ำใจมิให้ขุ่นเคืองกัน การใช้ก็ใช้ กับการกระทำที่ต้องทำด้วยความนุ่มนวล ค่อยๆทำโดยไม่ให้มีเรื่องมากระทบกระเทือนผิดใจกัน หากคนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มจะพูดอะไรกับสมาชิกในกลุ่มควรพูดจาให้ดีแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นจะดีกว่าไม่เช่นนั้นคงจะทำงานด้วยกัน ยากลำบากเพราะไม่มีใครให้ความร่วมมือ ฝนทั่งให้เป็นเข็ม อ่าความหมายคือเพียรพยายามทำงานทุกอย่างโดยไม่ย่อท้อจนแบบฝนทั่งอ่ะเออทั่งนะจนกระทั่งมันเป็นเข็มแหลมๆเลยทั่งก็เหมือนแบบ เหมือนเหมือนหินน่ะเออ การใช้ใช้เป็นเครื่องคิดสอนให้คนมีความอดทนเขาจะพูดกับเด็กหรือนักเรียนทุกคนแหละว่านักเรียนอ่านหนังสือเนี่ยแหละการอ่านหนังสือแล้วทำให้เราสอบติดเนี่ยเหมือนการแบบ ฝนทั่งให้เป็นเข็มมีความพยายามเข้าไปการทำงานของเราเปรียบเทียบได้เหมือนกับการฝนทั่งให้เป็นเข็มเพราะต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างสูงจึงจะประสบความสำเร็จ รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสา หากใฝ่ดีจะมีความสุขความเจริญใช่ไหมแต่ถ้าใฝ่ชั่วล่ะก็จะได้รับความยากลำบากอันนี้คือความหมายการใช้เขาจะใช้เป็นการเตือนใจและใช้ในการให้ทุกคนทำความดีซึ่งจะได้พบกับความสุขความเจริญแต่ถ้าใฝ่ ชั่วจะได้พบกับความลำบาก โบราณเปรียบการทำดีเหมือนการหามจั่วนะซึ่งมีน้ำหนักเบากว่าเสาแต่ในความเป็นจริงก็คือมันก็หนักทั้งคู่ใช่ไหมจั่วบ้านกับเสา ปัญญาบอกเพื่อนๆว่าถ้าอยากทำงานดีๆมีความสุขสบายในภายหน้าควรขยันเรียนตั้งแต่วันนี้ ไม่อย่างนั้นอาจต้องลำบากเหมือนสุภาษิตที่บอกว่ารักดีหามจั่วรักชั่วหามเสา สองหัวดีกว่าหัวเดียว ความหมายก็คือการร่วม มือกันช่วยกันคิดและปรึกษาหารือดีกว่าคิดเพียงคนเดียว เราจะเห็นว่าการใช้เอาไว้ใช้อะไรเตือนสติ ว่ามีให้ทุกคนได้มีความสามัคคีช่วยกันคิด ปรึกษาหารือกัน จะได้ผลงานที่ดีกว่าคิดเพียงคนเดียว ก็จะใช้กับ รายงานชิ้นนี้คุณครูอยากให้นักเรียนทำเป็นคู่ ถ้าทำคนเดียวอาจจะหนักเกินไป คุณครูคิดว่าสองหัวดีกว่าหัวเดียวเสมอ เราจะเห็นได้ว่า ไม่ว่าจะเป็น สุภาษิตคำพังเพยหรือหรือสำนวนต่างๆ มันก็จะอยู่ในเรื่องของการสอน การทำให้เราได้เห็นถึง การเปรียบเทียบเอาสำนวนมาเปรียบเทียบ ส่วนใหญ่ถ้าเจอในข้อสอบ หรือถ้าเจอในการที่นักเรียนอ่านก็จะเป็นการเปรียบเทียบเอา ชีวิตประจำวันมาเปรียบเทียบกับเรา หรือเราทำอะไรแล้วเปรียบเทียบกับชีวิตประจำวัน นักเรียนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ในหนังสือของอักษรนะ ภาษาและการใช้ภาษาชั้นป .หก นะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ ในคาบหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education